คลิปนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Samsung A2 core กันนะครับ ตัวนี้เพื่อนสมาชิกทาง YouTube นะครับ ทางเฟซทักมาแล้วก็ส่งมาปลดกัน ราคาปลดก็คิดราคากันเองนะครับ คิดค่าปลดอยู่ที่ 300 ค่าส่งกลับ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Samsung A2 core ตัวนี้เป็นรุ่น 4G นะ แต่ถ้าเป็นรุ่น 5G ก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น Android เวอร์ชันใหม่กว่านี้จะทำยากนะ ตัวนี้ที่ผมดูAndroid ล่าสุดน่าจะเป็น Android 9 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ถ้าท่านใดอยากส่งปลดนะครับ ก็ทักสอบถามได้ใต้เฟซนะครับ สามารถปลดออนไลน์แล้วก็ปลด ถ้าท่านมีคอมนะ ปลดออนไลน์ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีคอมก็ต้องส่งมาปลดแบบนี้ ตัวนี้นะครับที่ดู Android 9 นะครับ เราก็ทำการกดเซตค่าเครื่องใหม่เลย ในการเซตค่าเครื่องใหม่เราจะต้องมี Wi-Fi นะครับ เนี่ย ผมก็ใช้เครื่องที่บันทึกเนี่ยนะครับ ปล่อย Wi-Fi ให้ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ซะ เพราะว่าในการเซตค่าเครื่องใหม่ ถ้ามือถือเคยใช้มาก่อนนะครับ เวลาเราตั้งค่าเครื่องใหม่ เราต้องทำการเช็คเกี่ยวกับระบบนะครับ มันจะต้องให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้ก็ทำการเลือกทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาติดมันติดยังไงเนาะ โอเค รอสักครู่นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะคือลักษณะให้ใส่รหัสเดิม หรือใส่เมลเดิมนะครับ ปัญหาคือเครื่องนี้คือลืมรหัสก็เลยสั่งล้างเครื่องโดยการ hand reset นะครับ แต่ทีนี้มาเจอแบบนี้นะครับ ติด Gmail อีก เจ้าของเครื่องบอกว่าเมลเนี่ยร้านเขาใส่ให้ตอนซื้อนะครับ ดังนั้นก็จำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลองเข้าโหมดคนพิการนะครับ วาง2นิ้วที่หน้าจอแบบนี้ ดูว่าจะได้ไหม ปรากฏว่าเครื่องนี้ไม่รองรับนะครับ ถ้าไม่รองรับลองเปลี่ยนเป็นกดพวกเพิ่มเสียงลดเสียงแทน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ดูว่าจะได้ไหม แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเช่นพวก J7 J7 Core J7 Pro พวกนั้นมันกดปุ่มกลางเพื่อให้เข้าโหมดคนพิการได้ง่ายนะครับ ลองกดเปิดกับลดเสียง กลายเป็นบันทึกหน้าจอ ลองกดเพิ่มเสียงกับเปิด ก็นิ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ลองเพิ่มเสียงลดเสียง ก็ยังไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้แบบนี้จะใช้ในการตั้งค่าล็อกซิมมาช่วยปลดแทนนะครับ โอเค ให้เราทำการเอาซิมนะครับ อยู่ในเครื่องอื่นนะ ตั้งเปิดล็อกซิมให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการเปิดล็อกซิมดูใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมวางคลิปวิธีการตั้งค่าล็อกซิมให้ เราเอาซิมเนี่ยตั้งค่าล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็นำมาใส่ในเครื่องนี้ พอเสียบซิมเข้าไปปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราใส่รหัสล็อกซิม เราจะใช้บั๊กตัวนี้แหละครับเป็นตัวช่วย ก็วิธีการก็คือให้เราทำการจิ้มซิมพร้อมกดปุ่มปิดพร้อมกันนะครับ เนี่ยแบบนี้ เสร็จแล้วจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ถ้าบั๊กมันไม่โผล่ขึ้นมานะครับ ให้เรากดโทรฉุกเฉินนะ แล้วกดรูปคนแบบนี้นะครับ เหมือนกับดูรายชื่อ จากนั้นนะครับ เอาซิมเข้าใหม่ แล้วทำการจิ้มใหม่อีกรอบครับทีนี้ แบบนี้นะครับ จะโผล่ขึ้นมา ทีนี้เห็นไหมครับ กดย้อนกลับมันจะมีตัวตั้งค่าโผล่ขึ้นมานี่แหละครับจะเป็นบั๊กที่เราสามารถช่วยให้เราเข้าปลดได้ จากนั้นกดตั้งค่าครับ ให้ท่านกดตามนี้เลยนะครับ กดตามนี้เลย ถ้าดูไม่ทันให้กดหยุดเอานะครับนะ พอมาถึงหน้านี้ก็เลื่อนไปนะครับ ดูว่า จุดไหนที่ทำให้เราสามารถเข้าเบราว์เซอร์ได้นะครับ เป้าหมายของเราคือเราจะเข้าสู่เบราว์เซอร์เพื่อไปใช้ แอปในเว็บนะครับ ดูว่าได้ไหมลองกดตัวนี้ครับ ลองเลือกเป็น Set as default นะครับ นี่ตัวนี้ โอเค ขึ้นมาตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ถ้าเราเข้าแอปโคมตรงนี้เลยได้ไหมลองดู ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้กดย้อนกลับ แล้วเข้าตรงนี้แทน โอเค ลองกดตัวนี้ครับ มีแชร์โผล่ขึ้นมา นี่กดแชร์เห็นไหม จะมี Google ให้นะครับ นี่กดเข้าตรงนี้เลย โอเค ตอนนี้เราจะเข้า Google เพื่อทำการเข้าเว็บไซต์นะครับ มันจะเป็น Google Go นะ สำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ แต่รุ่นอื่นก็อาจจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ เป็น Chrome หรือเป็น Google Search พวกนี้ กดตามนี้เลย เอาลองดู ถ้ามันไปแล้วมันเด้งให้ใส่รหัสกดย้อนกลับครับ เข้าตัวใหม่ นี่ตัวนี้ จะเห็นว่าตัวพิมพ์หน้าเว็บอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ ทำการลบเว็บตัวเก่าออกนะครับ พิมพ์เข้าว่า FRP Tool ครับทีนี้ Tool คือเครื่องมือนะ FRP ก็คือ Gmail นะครับ ติด Gmail พวกนี้ จากนั้นกดค้นหาเว็บครับ พอเข้าเว็บได้ เราจะไปทำการตั้งค่ารหัสใหม่เพื่อทำการหลอกให้มันสามารถกดข้ามได้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือของเว็บเขานะครับ ให้เราใช้ เราจะใช้ตัวนี้แหละ นะครับ ตั้งค่า password เนี่ยนะครับ แต่ว่าขอดูตั้งค่าเครื่องหน่อย โอเค เดี๋ยวทำเลยก็แล้วกันนะครับ นี่กดตั้งค่าตัวนี้ปั๊บเข้าไป มันจะมีเห็นไหม มันจะมีหลายตัวให้เราเลือกเป็น password นะครับ password เสร็จแล้วก็กดเลือกตามนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าให้เราทำการ set password set คือตั้งนะครับ 1 2 3 4 อันนี้ผมตั้งเป็น 1 2 3 4 เลยเพื่อง่าย นะครับ ยืนยันครับ ยืนยันอีกรอบนึง จากนั้นก็กด เสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้เราก็ hide แปลว่าซ่อนนะ ตอนนี้เราไม่ซ่อนนะครับ กดถัดไป ตัวนี้ก็ยอมรับนะครับ โอเค เด้งกลับมา พอเด้งกลับมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปหน้าแรกเลยนะครับ ตอนนี้ลองรหัสผ่านนะ เนี่ยครับ ที่เราตั้งเห็นไหม โอเคนะครับ ทีนี้กดย้อนกลับครับ เราจะกลับไปหน้าแรก ซิมที่เราตั้งค่าล็อกไว้ก็เอาซิมออกเลย นะครับ ตอนนี้ซิมตัวนั้นหมดประโยชน์ไปละ แล้วค่อยเอาไปใส่คืนเครื่องเดิม โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะกดย้อนกลับออกไปหน้าแรกนะครับ กดตรงนี้นะ กดย้อนกลับออกไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราตั้งรหัสแล้ว มันจะขึ้นให้เราใส่รหัสที่เราตั้งยังไง เนี่ยเราก็ทำการเลือกปกติเลยนะครับทำการตั้งค่าปกติ นี่ครับเห็นไหมมันจะให้เราใส่ password ที่เราตั้งครับ จากนั้นก็กด next ไป เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้รอนะครับ รอให้มันทำการเช็คระบบรอบหนึ่งเห็นไหมมันจะมีคำว่าข้ามโผล่ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ก็กดข้ามได้ โอเค อันนี้ไม่ให้ตั้งชื่อมือถือตั้งไหมไม่ตั้งก็กดข้ามไป ตัวนี้ส่งข้อมูลวินิจฉัยปิดลงนะครับ กดถัดไป ตอนนี้รอสักครู่ ตัวนี้ดูให้จบนะครับ เพราะว่าหลังจากเข้าใช้งานได้แล้วนี่ เราจะต้องไปยกเลิกรหัสนะครับ โอเค เห็นไหม เข้าใช้งานได้แล้ว หลังจากเข้าใช้งานได้นะครับ เราจะต้องไปทำการลบรหัสที่เราตั้งนะ ไม่งั้นเครื่องจะยังติดรหัสตัวที่เราตั้งนะ ไปที่ password นะครับ แล้วก็ไปทำการลบรหัสออก อันนี้ใส่รหัสเดิมที่ตั้งครับ 1234 จากนั้นก็เลือกเป็นไม่มีครับ เป็นไม่มี จากนั้นลองกดปิดดู เนี่ย รหัสไม่มีละเห็นไหม ถ้าจะเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะ หาคำว่า language นะครับ หาคำว่า language system language นะครับ เลือก language เป็นไทยนะครับ add ไทยเข้ามา เดี๋ยวสักครู่นะ ไทยอยู่ไหนเอ่ย หรือเราอยากได้ภาษาอะไรก็เลือกเอาครับ ลาว จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ อะไรก็ว่าไป เกาหลี ถ้าเรามีทุกภาษานะ อยู่ในนี้ เราก็เลือกเอานะครับ โอเค เนี่ย หลังจากเลือกเสร็จนะครับ มือถือเราก็เป็นภาษาไทยละ โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ สำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ตอนนี้เดี๋ยวผมลองรีเซ็ตดูนะครับ ว่าหลังจากที่เราปลดเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะยังติดไหมนะ โอเคนะครับ เนี่ย รีสตาร์ทขึ้นมาก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ